ร้อนแรงหลังจากการเลือกตั้งนะครับช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนที่กกต.ก็จะไปตรวจสอบข้อมูลการเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะประกาศผลการเลือกตั้งก็คือรับรองผลการเลือกตั้ง
อืม ครับ
ตามกำหนดการก็คือภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้กกต.ก็จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งจากนั้นเนี่ยผู้ที่ได้รับการรับรองก็เป็นว่าที่สสใหม่ก็ต้องไปรายงานตัว
ครับ ครับ
นะครับก็มีช่วงเวลาในการรายงานตัวพอรายงานตัวเสร็จปั๊บครบองค์ประชุมก็จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่ครั้งแรกก็คาดว่าประมาณวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ครับ
ก็จะมีการประชุมสภานัดแรกนะครับโดยผู้ที่มีอายุมากที่สุดที่เป็นสสใหม่เนี่ย
ครับ
ก็จะทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราว
ครับ
นะครับโดยพิจารณาวาระการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่
อืม
นะครับซึ่งกฎกติกามารยาทในการเลือกก็คือก็จะต้องมีคนเสนอชื่อ
ครับ
ว่าใครจะให้ได้รับการคัดเลือกนะครับเมื่อมีคนเสนอชื่อคนในที่ประชุมก็คือคนที่เป็นสสเนี่ย
อืม
นะครับคนเป็นประธานสภาต้องเป็นสสก่อน
ครับ
พอมีคนเสนอชื่อปั๊บเนี่ยต้องมีสสท่านอื่นรับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคน
อืม
รับรองว่าคนเนี้ยโอเค
ครับ
สมมุติเสนอกันสองคน
อืม
นะฮะหรือว่าสามคนก็ผ่านระบบเสร็จทีนี้ก็ให้สมาชิกในสภาสสเนี่ยคือถ้าเต็มสภาก็มีห้าร้อยท่าน
ครับ
ก็ยกมือเอ่อโหวตกันแบบลงคะแนนลับอ่าก็เหมือนเลือกตั้งเลยอ่าว่า
อืม ครับ อืม
ใครได้คะแนนมากสุด
ครับ
ก็จะได้เป็นประธานสภาคนใหม่
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลโดยกระบวนการก็เลือกประธานสภาก่อนแล้วก็เลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ครับ
รองประธานสภาคนที่สอง
อืม
นะครับทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเสร็จเรียบร้อยได้ชื่อเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
อืม
สำหรับประธานสภาคนใหม่นะก็ตอนนี้เดี๋ยวทางพรรคร่วมเขาก็คงจะไปเจรจากันอยู่
ครับ
ว่าตกลงจะเสนอให้ชื่อใครได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับสำหรับในส่วนของสสห้าร้อยคนนะครับพอเลือกประธานสภาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ครับ อืม
ประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะครับก็จะเป็นการประชุมร่วมระหว่างสสห้าร้อยคน
ครับ
กับสวสองร้อยห้าสิบคนเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม
ก็เป็นไปตามลำดับตามนี้
ครับ
พอได้นายกปั๊บนายกก็ไปฟอร์มทีมคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็ทำหน้าที่
อืม ครับ
สรุปสรุปเนี่ยประมาณประมาณวันที่สิบวันที่สิบกว่าสิงหาคม
อืม
น่าจะมีความชัดเจน
ครับ
ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์นี้นะไม่มีอะไรสะดุดนะครับก็ฝากแจ้งกันไว้สำหรับหลายท่านที่ติดตามการเมืองช่วงนี้เข้มข้นแล้วก็ร้อนแรงอย่างมากเลยนะครับ
ครับ อืม ใช่